สวัสดีจ้า
เราชื่อปอนนะ
เราชื่อใหม่นะ
โอเคยินดีที่ได้รู้จัก
จ้ะ
ตกหลุมรักเธอคือจังจังแพ้ เลยเต็มเต็ม
มาแล้วมาแล้วโปเต้มาอยู่กับเรานะ
หนูฟ้องครูแน่ พี่ๆแอบชอบเด็กใหม่
ถ้าน้องๆอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยครับ เดี๋ยวพี่ไล่ไปอ่านคอมเมนต์เลย
ยัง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 
อะไร
ครู
มานี่มาใกล้ๆกันมาใกล้ๆกันมาใกล้ๆกัน
อะไรเนี่ย
ครูมีอะไรจะบอกวันนี้
ไอ้หยัง
พวกเธอบ่นใช่ไหมว่าเออในห้องเราอ่ะมีนักเรียนน้อยใช่ไหม
ใช่แต่ว่าแต่ในห้องเลยครูทั้งโรงเรียนอ่ะ
เออนั่นแหละ
แค่สี่คนเนี่ย
ทำไมอะครูครูจะเอานักเรียนใหม่มาเหรอ
เอ้ยใช่เก่งอ่ะ
เวอร์ละ
จะ
มีใครมาหน้ามือตามัวมาเข้าสมัครโรงเรียนเราเนี่ย
ใช่นายกวันนี้ครูจะพามาสองคน
เหรอ
สองคนเองว่ะครู
ไม่บอกเดี๋ยวครูเดี๋ยวครูไปพามาเซอร์ไพรส์นะรับรองพวกเธอต้องจึ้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 งพวกเธอรออยู่นี่นะเดี๋ยวครูจะไปพามาเข้าใจไหม
โอเค
จึ้ง
ให้ให้เร็วให้เร็วให้ไว
เร็วเลยครู
ให้เร็วให้ไว
พี่ใหม่ก็เป็นคนละร้อย
ใช่แน่เลยจะเป็นผู้ชายแน่ๆเลย
เออไม่แบบนี้แบบต้องทรงแบบนี้เลยไม่ชอบอ่ะเออ
สวย
เออชอบแน่ๆ
บึ้มบั้มซัมโบ
นักเรียนนักเรียนใหม่เดี๋ยววันนี้ครูจะพาไปแนะนำเพื่อนๆนะ
ค่ะ
โอเคไหม เธออย่าทำเป็นเอ
อะไรอะไรอะไร
ไป เดี๋ยวฉันขอบอกเลยนะพวกเพื่อนๆเธอนี่แสบมากไป
ไปไปไป
นักเรียนครูมาแล้ว หันหน้ามานะหันไปก่อน
ไม่ทำไมครูไม่หันหน้าวะ
อาจจะเซอร์ไพรส์เราก็ได้ผู้หญิงผู้ชายอย่างเงี้ยเนี่ยแต่ครูแบบบอกเลยว่าตึงแน่ๆคุณน้ำหนึ่งเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ย
เอ้ยคุณน้ำหนึ่งเซอร์ไพรส์มันก็เซอร์ไพรส์นะแต่แบบมันไม่แปลกๆไปหน่อยเออ
ไม่หรอกมั้งเดี๋ยวรอดูเลยเดี๋ยวก็รู้
นี่พวกเธอครูมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
นี่ไงไหมที่พี่บอกไงอย่างนี้เลยอ่ะ
เราชื่อโปเต้นะ นี่เราชื่อไม้นะ
อ๋อ สวัสดีเราชื่อโปเต้
ชื่อหยกนะ นี่นี่ไม้ขืนนี่
สวัสดีเราชื่อโปเต้
หนูชื่อเกลลี่นะ
มาตาเราละมาตาเราละ
นี่ไงตัวตึง
ครับสวัสดีเราชื่อปอน
ผมชื่อไม้ครับ
ซาโบชื่อหยก
ชื่อปอน
ยา my bro
ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีจ้า
เราชื่อปอนนะ
เราชื่อใหม่นะ
ยินดีที่ได้รู้จัก
จ้ะจ้ะ
ตกหลุมรักเธอคือจังจังแพ้ เลยเต็มเต็ม
พี่ชื่อปอนนะ
จ้ะ
จ้ะ
หนูชื่อเกลลี่จ้ะ
ยินดีที่ได้รู้จักจ้ะ
อ้าวมาจังหยกไหม ฝากดูแลเพื่อนเพื่อนใหม่สองคนด้วยนะเกลลี่ดูแลพี่ๆด้วยนะ
ได้ครู
ได้เลยครู
แล้วไม่ต้องอิจฉาความหล่อของเขานะเธอเนี่ย
อิจฉาอะไรผมยังแซวกับไม้เลยเนี่ยแหมเมื่อกี้นี่
แอบชอบ
ชอบอะไรครู
แอบตั้งนาน อย่าอย่าอย่า
ได้ไหมที่รักพี่โทรมา
ฝากเธอดูแลโปเต้ด้วยนะ
นี่ต้องคนนี้ครู
เอาเลย
ไม่ต้องแย่งกัน
อุ้ยไม้
ไม่ได้แย่งอยู่แล้ว
ไม้สาวพี่โทรมาขอเวลาแป๊บๆเดี๋ยวพี่มา
นายก
มาด้วย
เดี๋ยวผมไป
ให้ดูแลเพื่อนเธอจะไปไหนนายก
อุ้ยสาวโทรมารอแป๊บ
อ่ะพวกเธอครูต้องขอโทษด้วยนะนักเรียนที่เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเธอดูไว้เถอะเธอใช้ความกลมกลืนเข้ากับพวกเขาได้เลย
อย่างนี้แหละมันดีอย่างนี้แหละมันดี
เต้โอเคงั้นก็อยู่กับเพื่อนๆนะ
ค่ะ
ไป
มาแล้วมาแล้วโปเต้มาอยู่กับเรานะ
เฮ้ยเราขออยู่ด้วยได้ไหมขออยู่ด้วยได้ไหม
君の虜になってしまえばきっと
ได้ดิ โปเต้เขินอะไรอ่ะ
แล้วก็เขินคนนี้ไง
เอ๊ะของเรา
อ๋อเหรอ
หนูฟ้องครูแน่ พี่ๆแอบชอบเด็กใหม่เดี๋ยวเจอ ดูคลิปแล้วอย่าลืมคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวเกลลี่ไปตอบให้ทุกคอมเมนต์เลย